คุณผู้ชมครับไปที่พัทลุงนะฮะ มีกรณีของเพื่อนบ้านร้องขอความเป็นธรรมกันนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเชฟโรงแรมคนหนึ่งครับร้องสื่อบอกเขาเอือมมากกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านซึ่งเพื่อนบ้านก็เป็นครูพละ
ค่ะ
นะฮะคือมีลักษณะเมาเหล้า พอเมาเสร็จปุ๊บครูพละคนนี้จะเอะอะโวยวายด่าพ่อด่าแม่เขา
อืม
ด่าแบบไปเรื่อยเปื่อยคุณผู้ชมครับเขาก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางฝั่งของนิติ นิติบอกเป็นเรื่องส่วนตัวไปคุยกันเอง
ค่ะ
เขางงหมดเลย
อืม
อ้าวแล้วฉันต้องทำยังไงนี่สุดท้ายติดกล้องวงจรปิดนะฮะ
อืม
พอติดเสร็จปุ๊บโดนชูนิ้วกลางใส่
โอ้
อ้าวลองดูนี่หน่อยครับ เนี่ยฮะ นี่มันมีเสียงเพลงใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแน่
โอ้
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้
นี่ปิดประตูเสร็จปุ๊บแล้วก็ชูเลย ชูนิ้วกลางเลย
ค่ะ
แล้วด่า เนี่ยครับ นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ทางฝั่งของคุณวีรพงศ์นะครับอายุ 43 ปีแกเป็นเชฟโรงแรมดังนะฮะแกนำเอามาร้องกับสื่อมวลชนแล้วครับ เปิดเพลงคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ยครับเปิดเพลงเสียงดังจากรถ และปิดประตูเสียงดัง
อืม
นี่ นี่แล้วโชว์อีก เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเชฟเขาบอกว่าโอ้เขาไม่ไหวจริงๆเขาบอกอยากให้สื่อเนี่ยช่วยหาทางออกให้หน่อยได้ไหมเขาบอกตัวเขาเองกับภรรยานะครับทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับที่จังหวัดพัทลุงย้ายครอบครัวทั้งหมดเนี่ยมาจากภูเก็ตมาซื้อบ้านจัดสรรนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงราคากว่า3 ล้านบาทแล้วครับ หลังจากอยู่ได้ไม่นานครับมีปัญหาครับกับเพื่อนบ้าน คนนี้เนี่ยเป็นครูนะฮะเป็นครูสอนพละนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนิสัยก้าวร้าวครับ พอดื่มเหล้าเข้าไปเนี่ยโวยวายด่าทอเสียงดังด่าพ่อด่าแม่พูดจาข่มขู่อ้างว่ากูคือเจ้าถิ่นใครก็ทำอะไรกูไม่ได้ ทีเนี้ยทางเชฟก็บอกแหมผมบอกจริง ผมกับเมียนี่สุดจะทนนะฮะผมเนี่ยไปหาเจ้าของโครงการเลยนะไปแจ้งเขาเลยหวังว่าเขาจะมาช่วยทำความเข้าใจและช่วยเคลียร์ให้หน่อยมาตักเตือนเพื่อนบ้านคนนี้ให้หน่อยให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้ไหมล่ะปรากฏเจ้าของโครงการบอกว่าเอ้าก็โตๆกันแล้วนี่ก็ไปคุยกันเองสิ บอกแบบนี้
ค่ะ
โอ้โหทีนี้เชฟก็บอกผมยิ่งไม่สบายใจใหญ่เลยโดยเฉพาะบางช่วงที่ผมเองเนี่ยกับเมียผมเองเนี่ยไปทำงานลูกชายวัย8 ขวบของผมต้องอยู่บ้านคนเดียวนะเพื่อนบ้านเนี่ยก็ตะโกนด่าเสียงดังลูกชายผมเนี่ยกลัวมากๆเลย สุดท้ายผมติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อให้ความสบายใจมันเกิดขึ้นในครอบครัว สุดท้ายก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับแต่พฤติกรรมเนี่ยมันแปลก คือพอติดไปเนี่ยเขาไม่ได้เกรงกลัวเลยเขากลับมายืนด่าทอมายกนิ้วกลางให้เปิดเพลงเสียงดังให้ เนี่ยครับ บางครั้งนะขับรถพานักเรียนเนี่ยมาจอดหน้าบ้าน แล้วก่อนลงจากรถก็บอกเด็กบอกว่าไอ้บ้านนี้แหละไม่ถูกกับครู เนี่ยทำให้ทางฝั่งของนี่
ค่ะ
แล้วนักเรียนไม่ใช่นักเรียนอนุบาลนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าอ๋อนี่ครูพละนักเรียนอนุบาลนี่นักเรียนของเขานั่นอยู่ในบนรถนั่นน่ะ
โอ้โห ตัวโตค่ะ
เห็นไหมฮะ กล้ามแน่นๆกล้ามแน่นๆแผ่นหลังหนาๆนี่ฮะนักเรียนเขาบอกว่าเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยไม่ถูกกับครู
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
บอกนะฟ้องนักเรียนครูฟ้องนักเรียน
อืม
นักเรียนก็หันมามองอ๋อ
หลังนี้หลังนี้
แล้วก็ นี่หลังนี้อ๋อแล้วก็พยักหน้านี่
ค่ะ เออ
เนี่ยครับ คือทีนี้ทางฝั่งของเชฟเนี่ยเขายิ่งไม่สบายใจใหญ่เลยเหมือนกับถูกขู่ฮะตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับอยากให้สื่อช่วยหน่อยแล้วเพลงเนี่ยเปิดเสียงลงเสียงดังเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่ได้อยากจะฟังด้วยเลยเอาลองฟังเสียงเชฟเขาหน่อย
ค่ะ
เหมือนคนซ่องบุคลิกอะครับผมไม่มองไม่ปือแต่พอเมาเหมือนว่าจ้าเรื่อง เขาก็เคยคุยกับผมก็ว่าเขาคือลูกตีเนี่ย ปัญโยตรงนี้แก่ๆถึงเขาว่าเขาไม่เกี่ยวกันไม่สนใจเลย ครับผม
อืมมีการข่มขู่อีก
ใช่ครับไล่กลางเลยถึงพวกมันยอมตีต้นนี่คือเห็นดูลูกไม่ใหญ่มีปัญหาคุยกับเจ้าของการส่งกลาง
คือจากมันก็ว่ามันเบื่อแล้วแต่ว่ามันเต้ากันแล้ว
ซึ่งแก ว่าเต้ากันแล้ว ซึ่งแกว่า แกไม่อยากคุยแล้วเรื่องอยากโกนั้นใส่จุดข้าราชการเลยมาตาโดยผมหน้าบ้านนะเนี่ย
มันก็เล่นยาก เพื่อนนายรักเลย
ตรงเนี้ย
อืม
มันไม่มีกลองที่ ลบมานะว่าเมามาทางนี้นะใส่จุดข้าราชการเลยดูถึงมาตาโดยผมว่าผมไม่กวาดกับมาเนี่ย
อืม
นั้น
ตัวเขาขับรถถูกเด็กโรงเรียนมา
มากู้กับวันนั้นป่าเด็กมากู้ถึงการเล่นในรถวันนี้บ้านหลังเนี้ยบางทีมีปัญหา เชียร์เด็กเล่
อืมอืมแต่เด็กก็ไม่ได้นี่เลยใช่ไหมเพียงแต่พาเด็กมาเฉย
ไม่ครับ ป่าเด็กมากู้ คือเขาก็คือตัวบอกว่าเขาเป็นเจ้าเตเนียน ถึงผมมันมาจากต่างบ้านอยู่ต่างมาตะมาน
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดจริงๆนี่เห็นไหมล่ะนี่นักเรียนนะ
นี่ นักเรียนวิชาพละร่างกายกำยำ
นี่กล้ามแน่นๆฮะแผ่นหลังหนาๆนี่แล้วฟ้องนักเรียนนะไอ้บ้านหลังเนี้ยไม่ถูกกับครู
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
นักเรียนนั่นเดี๋ยวพยักหน้าครับครู
ค่ะ <laughs> ค่ะทีมข่าวไปคุยกับครูท่านนี้ค่ะชื่อว่าครูเทนนะคะออกมาชี้แจงเป็นอีกมุมนึงเลยค่ะบอกว่าหนึ่งคือเพื่อนบ้านมีสิทธิ์อะไรที่เอากล้องวงจรปิดมาติดแล้วติดส่องมาที่บ้านผมส่องมาที่บ้านผมได้ยังไงดีแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ไปแจ้งความตนกับเพื่อนบ้านมีปัญหากันมา2 ครั้งก่อนหน้านี้เขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกส่งเสียงดังจนทะเลาะกับภรรยาของผมไปครั้งหนึ่งต่อมาเขาต่อเติมบ้านค่ะแล้วก็มารื้อหลังคาของผมไปด้วยผมก็ติติงเขาไปเขาขอโทษและชดใช้ค่าเสียหายให้แต่จาก2เหตุการณ์มันก็ระหองระแหงกันมาตลอดส่วนที่ตนยืนด่าตนก็ด่าในบ้าน ไม่ได้ไปยืนด่าหน้าบ้านเขา
ผมด่าในบ้านก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่เขาว่างั้น
ไม่ผิดใช่ไหมคะ
เขาว่าด่าผมด่าในบ้านอ่ะผมด่าจิ้งจกด่าตุ๊กแกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างนั้นอ่ะ แล้วจะมาบอกว่าผมไปด่าคุณได้ยังไงอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วย
นี่ครูบอกไปงั้นครูพละ
ผมว่าผมไม่ผิด
นี่นะ
ค่ะ
สอนที่ไหนเนี่ย
<laughs> ในนี้ไม่ได้บอกมาค่ะ
กลัวลูกไปเรียนเลย
ค่ะ ทราบแต่ว่าอยู่พัทลุง
บอกไม่ผิดนะ
ไม่ผิดผมไม่ผิด
ไม่ผิด ไม่ผิดมันจะไปผิดได้ยังไงก็ด่าในบ้านผมอะ
ค่ะแล้วชูนิ้วผมก็ชูนิ้วในบ้าน
ไม่ได้ไปชูให้ใครผมชูให้เสาอะ เสาเสาก็ตั้งอยู่นั้นน่ะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
จะมาบอกผมผิดได้ยังไงอะ
ผมว่าผมไม่ผิดเขายืนยัน ลองฟังเสียงครูเทนดูนะคะ
นก
ค่ะ
การเลี้ยงนกมีมาเป็นผม
ซึ่งไม่ใช่เขานะ
ไม่ได้มีหน้าผมนะ ซึ่งประเด็นที่ต้องเดี๋ยวเรามีปัญหาด้วยกันนั่นคือเขามารื้อร่างกายบ้านผม
ค่ะความนะ
เราไม่แจ้งความเขามาก็โทษซึ่งผมหมายจดใจกับที่ไอ้ก็คือไอ้เขาทำไมไอ้ผมในร่างกายบ้านนั่นนะแต่หลังจากนั้นก็มีประเด็นมาเรื่อยมีการมองหน้ามองอะไรแบบเนี้ยปกตินะมุมกลมมันตรงนั้นตรงไปทางหน้าบ้านของตัวเองถ้าว่าผมมายกนิ้วกลางในหน้าบ้านเขาเนี่ยแอนพิษ
เราไม่แจ้งความนะก็มาข้อโทษ พอเรานี่เป็นครูนะพี่ไม่ใช่เป็น ไปต่างบ้านเขาค่ะพอเราลูกค้าต่างอะไร
ผมว่าผมพิษเต็มปล่อยอันคือทำใส่บ้านเขาเลย ซึ่งการด่าก็ผมด่าเลยผมไม่ได้เลยจือเลย
ค่ะ
ซึ่งการเตียวเขาใต้ปาบแล้วก็ร่งไปตีซื้อเนี่ยครับก็คืออันมุมกลองมาบ้านผมโดยเทว่า
นั่นคือผมกรองจากบ้านเราค่ะ
ตามหลักกฎหมายมันไม่สามารถตรองบ้านคนอื่นได้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ซึ่งแต่ว่านี่พอผมรู้ว่าผมมีไปแจ้งความผมก็จะได้แล้วแจ้งความได้ก็ว่าแจ้งความได้แต่ผมยังไม่ไปเพราะว่าเดี๋ยวตะวันลงอะไรมากว่านี้คือเดี๋ยวนักก้าวมาเนี่ยซึ่งยกมือเยอะนี่ไม่ได้ว่าผมไม่ยกนิ้วกลางเดียวพี่ซ
ละเมิดสิทธิ มันอะไร ไม่ ปีว่าเขาว่าจะเนี่ยกันึ่มือค่ะ
งแต่พอไปลงในเพจนั้นลงว่าผมยกนิ้วกลาง
อ้าวลองดูอีกทีสิเนี่ย
ค่ะ
เอาลองดูอีกทีสิเขาบอกเขาไม่ผิดหรอก
อืม
แล้วกล้องเนี่ยถ่ายมาในบ้านเขาอะผมไปแจ้งความได้นะถ่ายมาในบ้านผมนะเขาว่างั้นแต่ผมยังไม่ได้แจ้งนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่างั้นนี่
ค่ะ อืม
ผมจะไปผิดได้ยังไงอะกล้องก็มาถ่ายในบ้านผม นี่
อืม
โอ้โห
อืม
แล้วทีมงานเราตัดภาพแบบนี้ลักษณะเหมือนเขาชูให้ผมเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม แต่อันนี้มันก็ส่องเหมือนส่องหน้าบ้านเขาปะคะพี่หนุ่ม
เขาส่องหน้าบ้านเขาแต่มันอาจจะมีไปติดตรงนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย กล้องอยู่ตรงมุมพอดี หรือเปล่าเปิดเพลงแล้วก็เปิดในบ้านไม่ผิด
ค่ะ <laughs> อ่าใช่
ชูนิ้วกลางก็ชูในบ้านด่าก็ด่าในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อยากจะรับทำไมล่ะ
อืมไม่ได้เอ่ยชื่อด้วย
นี่นะชูนิ้วกลางก็ชูให้เสาให้เสาไป
อืมค่ะ
ตุ๊กงตุ๊กแกจิ้งจกมันเห็นก็เรื่องของมัน
อืม
ไม่ผิด
ไม่ผิดผมไม่ผิด
สอนที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อืม
โอ้ตายแล้ว
พี่หนุ่มต้องเชิญมาไกล่เกลี่ยนะคะ
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยว อย่าเลยอย่าเลย
ค่ะ
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวคงไปว่ากันแล้วครับเรื่องนี้แต่เขาก็ยืนยันว่า
อืม
หลักกฎหมายนะห้ามเอากล้องถ่ายในบ้านเขาเห็นบ้านเขา
อืมแต่นี่มันก็
มันไปถ่ายอยู่ในบ้านก็มีกล้ององศากว้างไง
ค่ะอืมมันก็เห็น
โอ้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แล้วแจ้งความกันเละเทะหมดแล้ว
ใช่
กล้องตั้งไว้หน้าบ้านมันก็ต้องไปเห็นตรงนู้นเห็นบ้านอื่นด้วย
มันต้องเห็นบ้านอื่นด้วย ค่ะ
เนี่ย เอาโอเคนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไปนะฮะอันนี้
ขอให้คุยกันได้นะคะ
แต่ผมเห็นนักเรียนผมตกใจเลยหมวยตกใจเลยเห็นนักเรียนอ่ะ
แสดงว่านักเรียนวิชาพละได้ช่วยให้ร่างกายกำยำ
ก็ใช่ไง แล้วครูไปฟ้องนักเรียนอีกว่า เนี่ยบ้านเนี่ยไอ้บ้านนี้มีปัญหาครูนี่นักเรียน
ค่ะ
นักเรียนแน่ใช่ไหม
นักเรียนค่ะอาจจะเพิ่งแข่งกีฬาเสร็จอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แต่รถมันดูแปลกๆเหมือนกันนะ รถมันคุ้นๆเหมือนกับเอ๊ะ ฮะ รถมันคุ้นๆไหม